นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่ สี่ทับสองห้าหกเจ็ด โดยมีรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจเข้าร่วมนะคะอาทินายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยในการประชุมวันนี้ค่ะมีการพิจารณาข้อมูลทั้งหมดที่คณะรัฐมนตรีตลอดจนอนุกรรมการได้รวบรวมไว้จะทำเป็นข้อสรุปของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้มีความชัดเจนที่สุดเพื่อให้สามารถเดินหน้าโครงการได้ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในช่วงไตรมาสสามของปีนี้นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าจะแถลงข้อสรุปเกี่ยวกับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ประชาชนได้รับทราบ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะอย่างไรก็ตามส่วนการเตรียมรายชื่อร้านค้าที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตขณะนี้ได้รับการยืนยันจากกระทรวงพาณิชย์นะคะว่าเตรียมการเรื่องนี้เอาไว้พร้อมแล้วค่ะ